อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านผ้าบ้านพระบูชา เป็นคลิปเปิดแบ่งปัน เหรียญเหนือดวง เลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อเงินเตชะธัมโมวัดบ้านอ้อจังหวัดนครราชสีมา คลิปก่อนหน้านี้เราเป็นคลิปเปิดสั่งจองไปแล้วนะครับ รายละเอียดการปลุกเสกเราแจ้งไว้ที่คลิปเปิดสั่งจองแล้ว สำหรับคลิปนี้เราจะมาดูรายละเอียดของเหรียญกันนะครับ พุทธคุณเหรียญเหนือดวง เลื่อนสมณศักดิ์ ได้ชื่อว่าดีเด่นด้านโชคลาภโภคทรัพย์ ความแคล้วคลาด เมตตามหานิยม ทำมาค้าขาย ค้าขึ้น ขอได้เงินทองไหลมาดีที่สุด และมีพุทธคุณทางด้านหน้าที่การงาน ที่ทำให้ผู้บูชาจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง มีความเจริญรุ่งเรือง สมดังชื่อของเหรียญ กล่อง อันนี้เราแกะซีลออกแล้วนะครับ ทุกรายการจะได้ในลักษณะซีลเดิม อันนี้เราแกะซีลออกมา หน้ากล่องจะเขียนว่าเหรียญเหนือดวง รุ่นแรก หลวงพ่อเงินเตชะธัมโม วัดบ้านอ้อ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา พ.ศ. 2567 เป็นเหรียญเหนือดวงรุ่นแรกของหลวงพ่อเงินนะครับ รายการแรกจะเป็นรายการที่ 8 เนื้อมหาชนวนนะครับ เนื้อมหาชนวนนะเขาจะลุ้นฝังเพชร ลุ้นงานลงยา ลุ้นงานหน้ากากนะครับ ลุ้นอยู่ 3 อย่าง เนื้อมหาชนวนสวยงามมาก เราเปิดให้บูชาอยู่ที่ลุ้นละ 400 บาท หรือว่าเหรียญละ 400 นะครับ 1 ลุ้นก็คือ 1 เหรียญ แต่เขาไปลุ้นฝังเพชร ลุ้นลงยา ลุ้นงานหน้ากากนะครับ เนื้อมหาชนวนนี่เขาสวยอยู่แล้ว เหรียญก็เป็นเหรียญรูปทรงไข่ ก็จะมีรูปหลวงพ่อเงินหันข้างอยู่ตรงกลาง ด้านล่างมีคำว่าเหนือดวงนะครับ เป็นชื่อรุ่น เป็นเหนือดวงรุ่นแรกหลวงพ่อเงิน อันนี้คือด้านหน้าเหรียญ ด้านข้าง ด้านหลังเหรียญ ตรงกลางจะมีพัดยศ แล้วก็จะมียันอยู่ตรงกลางนะครับ ครึ่งบนจะเขียนว่าวัดบ้านอ้อ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา ตรงด้านข้างจะมีคำว่าเลื่อนสมณศักดิ์ทั้งซ้ายและขวานะครับ ด้านล่างจะมีชื่อพระครูสารธรรมพินิจ วงเล็บเงิน เตชะธัมโม มี 2567 เนื้อตอกเลขโค้ดเป็นเลขโค้ดไทยนะครับ แล้วก็มีตอกโค้ดอยู่ 1 จุด เป็นโค้ดนะ เหนือดวงเลื่อนสมณศักดิ์ อันนี้คือด้านหลังเหรียญ ด้านข้าง บูชาเหรียญละ 400 บาท หรือว่าลุ้นละ 400 บาท รายการที่ 10เนี่ยจะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ จะมีลุ้นหน้ากากเงิน ลุ้นลงยาแดง ลุ้นฝังพลอย เราให้บูชาอยู่ที่เหรียญละ 350 บาท หรือว่าลุ้นละ 350 นะครับ ลุ้น 3 อย่าง ลุ้นหน้ากากเงิน ลุ้นลงยาแดง ลุ้นฝังพลอย รายละเอียดเหรียญจะเหมือนกันนะครับ ด้านหน้าเหรียญ ทองฝาบาทก็สวยอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังเหรียญ มีตอกโค้ดนะเหมือนกันนะครับ แล้วก็โค้ดเลขไทย บริเวณเดียวกันเลย สวยงามนะครับ ด้านข้าง ทองฝาบาท สวยมาก เหรียญละ 350 บาทนะครับ รายการที่ 11 เนื้อทองแดงนะครับ มีลุ้นหน้ากากทองคำ ลุ้นหน้ากากเงิน ลุ้นลงยาแดง แล้วก็ลุ้นฝังพลอยนะครับ เราเปิดให้บูชาอยู่ที่เหรียญละ 300 บาท หรือลุ้นละ 300 นะครับ เหรียญทองแดงนี่เป็นที่ยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ เนื้อทองแดง ส่วนใหญ่ก็จะชอบเก็บกันนะครับ รายละเอียดต่างๆของเหรียญเหมือนกันนะครับ เหนือดวงรุ่นแรกของหลวงพ่อเงินวัดบ้านอ้อ อันนี้คือด้านหน้าเหรียญ ด้านข้าง ด้านหลังรายละเอียดต่างๆจะเหมือนกันนะครับ มีต่อโค้ดนะ และก็โค้ดเลขไทยตำแหน่งเดียวกันเลย ทั้ง 3 เนื้อจะต่อโค้ดเหมือนกันคือโค้ดนะนะครับ แล้วก็เป็นโค้ดเลขไทยบริเวณตำแหน่งเดียวกันรายละเอียดต่างๆด้านหลังเหรียญจะเหมือนกันทั้งหมด นี่คือด้านหลัง ด้านข้าง บูชาเหรียญละ 300 บาท หรือว่าลุ้นละ 300 บาท ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านผ้าบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายทีเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ